สวัสดีครับนะครับ สวัสดีคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับเรื่องของดวงตัวเองในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เช่นเคยนะครับ บอกได้เลยว่าในช่วงนี้นะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของดวงกันบ้าง ว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะครับ ในเรื่องของการงานการเงินรวมไปถึงเรื่องโชคลาภด้วยนะครับ ว่าเราจะดีมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งก่อนอื่นเหนือสิ่งใดเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่ เรื่องของดวงนะครับ เรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ต่อให้อาจารย์พูดว่าดีแล้วตัวเองไม่ทำไม่ดีนี่มันก็ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การกระทำและคำพูดของเรานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในช่วงนี้ในเรื่องของการทำงานนะครับ การงานนะ ในช่วงนี้นะครับ หวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นเลยในหน้าที่การงานนะครับ บอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วลงธุรกิจบอกว่าโอ้โหอาจารย์คะหนูค่อนข้างที่จะฝืดมามากมานานพอสมควรและสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ถึงโอกาสที่จะดีอย่างเดือนกุมภานี่แหละ เริ่มจะดีแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ เอาเป็นว่านะครับในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2565 นี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ ยกนิ้วให้เลยนะครับผมส่วนในเรื่องของการเงินก็เป็นนะครับ ในเรื่องของการเงินก็จะมาจากในเรื่องของการทำงานของคุณนั่นแหละ แล้วก็ยังมีโอกาสที่ในเรื่องของโชคลาภก้อนโตนะครับ ค่อนข้างที่จะเฟื่องฟูอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็คนที่จะนำโชคลาภมาให้คุณเนี่ยมักจะเป็นชายหนุ่มนะครับ ชายหนุ่มอายุช่วง 27 ถึง 35 ปี ถ้าเขาบอกตัวเลขคุณ คุณพยายามซื้อไว้หน่อยนะ เพราะเขาจะนำโชคลาภมาให้คุณค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในช่วงนี้ไม่ว่าจะคนโสด คนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ให้ระมัดระวังนะ เพราะช่วงนี้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีจะเสน่ห์แรงมากๆเลย ค่อนข้างที่จะเสน่ห์แรงขึ้นเยอะเลยทีเดียว เอาเป็นว่านะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ